เอสโตเนียก็ได้มีการทดสอบยิงขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูง Himars เป็นครั้งแรกครับ และมีรายงานด้วยว่าอดีตผู้บัญชาการกลุ่มแวกเนอร์ถูกจับกุมในฟินแลนด์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า เมื่อวานนี้ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เอสโตเนียได้มีการทดสอบ ยิงขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูง Himars เป็นครั้งแรกครับ ตามการรายงานก็ได้บอกว่าจากการที่เอสโตเนียได้มีการทดสอบ ยิงขีปนาวุธ Himars ในครั้งนี้ ขีปนาวุธที่พุ่งทะยานออกจากท่อส่ง พุ่งทะยานไปกระทบกับเป้าหมายอย่างแม่นยำ เป้าหมายที่ทำการทดสอบยิงนั้น บางเป้าหมายมีขนาดเท่ากับถัง จุดปล่อยขีปนาวุธ Himars อยู่ห่างจากเป้าหมายที่ทำการทดสอบประมาณ สิบห้า กิโลเมตรครับ การทดสอบในครั้งนี้เป็นการยิงขีปนาวุธเข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายที่อยู่ในทะเล การทดสอบยิงขีปนาวุธ Himars ที่มีความแม่นยำสูงในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ มีความไม่มั่นคงในเขตภูมิภาค เนื่องจากการที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครน รวมทั้งคำขู่จากรัสเซียที่มีเป็นระยะระยะต่อประเทศพันธมิตรของยูเครน เอสโตเนียเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นพันธมิตรของยูเครน และได้สนับสนุนให้ความช่วยเหลือทั้งด้านมนุษยธรรมต่อยูเครน รวมทั้งสนับสนุนทางด้านอาวุธให้กับยูเครนในการป้องกันตนเองจากการรุกรานโดยรัสเซีย แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า อดีตสมาชิกกลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์ ที่เคยไปร่วมกับกองทัพรัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครน ในสมรภูมิการสู้รบบักมุต เขาถูกจับกุมในประเทศฟินแลนด์ครับ ตามการรายงานก็ได้บอกว่าอดีตนักรบรับจ้างแวกเนอร์หนึ่งคน ได้เข้าไปยังประเทศฟินแลนด์อย่างผิดกฎหมาย และเมื่อเขาเข้าไปที่นั่นเขาได้ขอลี้ภัยทางการเมืองในประเทศฟินแลนด์ และถูกทางการฟินแลนด์ควบคุมตัวเอาไว้ หลังจากที่มีข่าวดังกล่าวออกมา แหล่งข่าวทางทหารก็ได้มีการแนบคลิปวิดีโอ ในระหว่างที่ สมาชิกกลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์คนนี้ ได้ ไปปรากฏตัวในสมรภูมิการสู้รบบักมุตประเทศยูเครน พื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักก่อนหน้านี้ แต่ว่าในเวลานี้บักมุตในยูเครนนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซียครับ และพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปจากบักมุตอีกหน่อยหนึ่งการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอของสมาชิกกลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์คนนี้ ตัวของเขาเองก็ยอมรับว่าเขาสมัครใจเข้าร่วมในการเป็นกลุ่มนักรบแวกเนอร์ และเข้าร่วมทำการสู้รบในสมรภูมิการสู้รบบักมุต จังหวัดโดเนตประเทศยูเครน เขาทำหน้าที่เป็นผู้บังคับกองร้อยของกรมทหารราบติดอาวุธที่ สี่สามสาม ของรัสเซีย ในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองครับ เขาได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กองบัญชาการของกองทัพรัสเซียอย่างชัดแจ้งอย่างเปิดเผย และหลังจากนั้นในช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นี้ เขาก็ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำของกองทัพรัสเซีย ซึ่งในคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นเป็นการพูดถึง การที่ผู้นำทางการทหารของกองทัพรัสเซียปล่อยให้ทหารรัสเซีย เน่าเปื่อยอยู่ในทุ่งนา หมายความว่าอาจจะเป็นการละทิ้งร่างของทหารที่เสียชีวิต หลังจากที่ได้มีการเปิดฉากสู้รบกับทหารยูเครน เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า คือเดือนที่ผ่านมาครับ เดือนนี้กรกฎาคม สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่เขาได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้บัญชาการทหารของกองทัพรัสเซียแล้ว ก็มีรายงานว่าเขาหนีเข้าไปยังประเทศฟินแลนด์อย่างผิดกฎหมาย และได้ขอลี้ภัยทางการเมืองในประเทศฟินแลนด์ครับ แหล่งข่าวทางทหารได้มีการอ้างอิงตามการรายงานจากหนังสือพิมพ์ยะเลของฟินแลนด์ครับ สำหรับการหายตัวไปของเยฟเกนี พริโกซิน หัวหน้ากลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์สังกัดกองทัพรัสเซีย ที่ได้ทำการกบฏต่อกองทัพรัสเซียนั้น แหล่งข่าวบางแห่งก็มีการรายงานว่าก็มีความเป็นไปได้ที่ อดีตผู้นำของกลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์ หัวหน้านักรบรับจ้างแวกเนอร์เยฟเกนี พริโกซิน จะปลอมตัวไปเป็นบุคคลอื่นหมายความว่าอาจจะมีการแปลงโฉมของหน้าตา เพื่อที่จะให้ไม่มีใครจับตัวได้หรือว่ารู้ได้ว่าคือพริโกซิน แต่บางข่าวก็มีการยืนยันว่าพริโกซินเสียชีวิตแล้วหลังจากที่ได้ก่อการกบฏต่อกองทัพรัสเซีย หลังจากที่เยฟเกนี พริโกซินได้นำกลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์ หันกลับไปทำการโจมตีกองทัพรัสเซีย โดยการคาดการณ์เอาไว้ว่าพวกเขาจะเคลื่อนทัพไปถึงกรุงมอสโก แต่ว่าก็ถูกกองทัพรัสเซียสกัดกั้นครับ ส่วนเยฟเกนี พริโกซินนั้นมีรายงานว่าเขาขอลี้ภัยไปอยู่เบลารุส และในภายหลังระหว่างที่นั่งเครื่องบินนั้น มีรายงานว่าเครื่องบินของพริโกซินร่วงกระทบพื้น นั่นก็เป็นที่มาของการรายงานการเสียชีวิตของเยฟเกนี พริโกซิน หัวหน้านักรบรับจ้างแวกเนอร์ ในช่วงระหว่างที่เยฟเกนี พริโกซินยังมีชีวิตอยู่ เขาได้เข้าไปบัญชาการติดตามการสู้รบในสมรภูมิการสู้รบบักมุดครับ และในระหว่างนั้นเอง การมีเรื่องในใจระหว่างพริโกซินกับผู้บัญชาการทหารของกองทัพรัสเซียในเวลานั้นก็เกิดขึ้นเป็นระยะระยะครับ ปัญหาในใจนั่นก็คือ ฝ่ายผู้บัญชาการทหารกองทัพรัสเซียไม่ได้จัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารและการสนับสนุนอื่นๆไปทันเวลาตามที่ต้องการ ในขณะที่การสู้รบในบักมุดยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด หลังจากที่ความไม่พอใจเกิดขึ้นในระยะหนึ่ง เยฟเกนี พริโกซินก็ได้ก่อการกบฏโดยการนำกลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์และทหารรัสเซียจำนวนหนึ่งทำการกบฏและต่อสู้จู่โจมและโจมตีทหารรัสเซียเริ่มจากรอสตอฟและมุ่งหน้าตรงไปจะไปยังกรุงมอสโกครับ แต่ว่าหลังจากที่เคลื่อนทัพออกจากรอสตอฟไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่ครับ ฝ่ายกองทัพรัสเซียก็นำเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาทำการยิงสกัดกั้น สมาชิกของกลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์ก็เสียกำลังพลไปหลายคนครับ ฝ่ายกองทัพรัสเซียก็เสียกำลังพลไปเยอะพอสมควรครับ ในวันนั้นกลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์ได้ใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานยิงสกัดกั้นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียร่วงไปหลายลำ และจากข่าวเรื่องการเสียชีวิตของเยฟเกนี พริโกซิน ก็ไม่มีการกล่าวถึงเยฟเกนี พริโกซินอีกเลยครับ คาดว่าก็เป็นไปได้ที่พริโกซินจะเสียชีวิตจริง หรืออาจจะไปเป็นคนอื่นที่ไม่มีใครสามารถจดจำใบหน้าของเขาได้ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ